สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สมุนไพรไกลบ้านทางอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสมุนไพรที่ไม่ใกล้บ้านแล้วครับ เพราะว่าจะเป็นสมุนไพรที่อยู่ไกลบ้านพอสมควรนะครับ สมุนสมุนไพรชนิดนี้ต้องเข้าป่านะครับ ต้องเข้าป่าไปถึงจะเจอนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นอ่อนต้นเล็กของต้นที่เรียกว่าต้นซาดต้นซากหรือต้นพันชาติหรือพันซาดอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ป่าที่อยู่ใน ป่าโปร่งนะครับ หรือป่าเบญจพรรณนะครับ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่แมลงชนิดหนึ่งชอบอยู่ชอบกินชอบอาศัยกินใบนะครับ นั่นก็คือแมงทับนะครับ ซึ่งตอนที่ผมปลูกป่าก็พยายามที่จะหาต้นไม้ชนิดนี้เข้าไปปลูกในพื้นที่ เพื่อที่จะเรียกเอาแมลงชนิดเหล่านี้เข้าไปอยู่ด้วยนะครับ เป็นไม้ที่ บอกได้ว่าอยู่ขนาดกลางค่อนข้างสูงนะครับ สูงได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือต้นซาดหรือพันชาติหรือต้นซากนะครับ คราวนี้เรามาดูครับดูลักษณะใบนะฮะใบจะเห็นว่าเป็นลักษณะนี้แหละครับนะอธิบายยากต้นจริงๆจะออกค่อนข้างสี ส้มๆนะฮะออกจากส้มๆนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่สูงให้ร่มเงาได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูว่าต้นนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยมีสรรพคุณทางสมุนไพรหรือเปล่านะครับ ไปดูตำราของสมุนไพรเนี่ยต้นไม้ชนิดนี้นะครับก็มีมีสรรพคุณทางสมุนไพรเช่นเดียวกันนะครับ โดยบอกว่าเนื้อไม้เนี่ยนำมาเผาให้เป็นถ่านแล้วบดให้เป็นผงนะครับ ใช้ปรุงเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับเด็กได้ดีนะครับ ก็คือโรคเด็กที่เป็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ เป็นซางเป็นตาลซางหรือว่าเป็นซางตาลขโมยหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเด็กเป็นเนี่ยสามารถใช้ถ่านของต้นซาดเนี่ยหรือว่าต้นซากเนี่ยเอาไปรักษาได้นะครับถ่านที่ได้จากต้น ซากเนี่ยนะครับ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ด้วยนะครับ หรือจะเอาไปปรุงกับสมุนไพรชนิดอื่นนะครับ สามารถที่จะแก้คนที่เป็นโรค เขาเรียกว่าโรคเซื่องซึมนะฮะได้เลยนะครับ ต้นของต้นซากนี่มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้นะครับ ดับพิษร้อนใครที่ไข้ ไม่สะดวกกระสับกระส่ายนะครับ เรียกว่ามีอาการกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเอาต้นต้นซาดนี้นะครับหรือว่าเอากิ่งเขาเนี่ยครับมาเผาจนเป็นถ่านแล้วบดเป็นถ่านแล้วก็เอาชงให้กินเหมือนกินกาแฟกินชาเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เข้าป่าแหละนะครับเพราะว่าต้นนี้อยู่ในป่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยต้นซากเนี่ยยังสามารถใช้แก้ไข้สันนิบาตได้นะครับแล้วก็ดับพิษโลหิตได้นะครับคนที่โลหิตเป็นพิษเนี่ยต้นซากนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับที่เอาไปทำเป็นยาและเอาไปประกอบยาเข้ากับชนิดอื่นๆเนี่ยจะเอามาเผาเพื่อให้เป็นถ่านนะครับนั่นก็คือดับพิษของต้นนี้เอาไว้ซะก่อนนะครับแล้วก็ไปผสมกับยาอื่นหรือเอาไปชงกินก็แก้ได้เฉพาะโรคตามที่กล่าวมานะครับต้นซาดในเวลาจะเอาไปใช้เนี่ยเนื่องจากว่าต้นซาดเนี่ยมีรสเมานะฮะและก็มีพิษจึงให้เอาไปเผาซะก่อนจนเป็นถ่านนะครับกระพี้เนื้อไม้แก่นรากและใบเนี่ยหากนำมารับประทานเดี่ยวๆแบบชนิดสดๆเนี่ยนะครับหรือเอามาต้มน้ำดื่มก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับเมานะเขาเป็นเบื่อเมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรใช้ได้แต่ว่าต้องไปฆ่าพิษเมาของเขาซะก่อนอ่าทางที่ดีที่สุดก็คือตามที่แนะนำครับก็คือว่าต้องเอาไปเผาจนเป็นถ่านซะก่อนนะครับนั่นก็คือพิษมันหมดไปจึงจะเอามารับประทานเป็นยาสมุนไพรได้นะครับอันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่อาจจะเฉพาะเจาะจงคนที่เดินป่านะครับที่หาสมุนไพรชนิดอื่นไม่ได้เพราะว่ามันมีประโยชน์ก็มีโทษมหันต์เหมือนกันแล้วก็จุดประสงค์ใหญ่ก็แก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้นซากหรือต้นซาดเนี่ยถ้ารู้จักเอาไว้เข้าป่าหลงป่าไปนะครับเกิดมีเหตุปัจจุบันทันด่วนก็สามารถเอามาใช้ได้ครับวันนี้ผมเจอทั้งต้นเล็กที่สามารถให้ดูใบดูยอดได้แล้วก็ต้นใหญ่ที่ปกคลุมอยู่ก็เลยนำมาแนะนำเป็นสมุนไพร ไกลบ้านอีกชนิดหนึ่งครับ ต้นซากหรือต้นซาดหรือพันชาติครับเอาละครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรไกลบ้านวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ